เตียวก๊กหรือจางเจียวคือชื่อของข้า ข้าเป็นผู้นำแห่งกองกำลังผ้าเหลือง ข้าผู้เป็นหนึ่งในสามพี่น้องผู้ทรงพลัง และเป็นผู้ก่อตั้งนิกายไท่ผิงเต้า ข้าได้นำกองทัพชาวนาผู้ยากไร้นับล้านออกมาต่อสู้กับราชวงศ์ฮั่นผู้กดขี่ แรกเริ่ม ข้าเป็นเพียงนักพรตผู้ต่ำต้อยผู้หนึ่ง ข้าได้ศึกษาคัมภีร์และวิชาอาคมจนสำเร็จและได้รู้แจ้งในสัจธรรม ข้าเห็นถึงความทุกข์ยากของชาวนาที่ไม่ได้รับการเหลียวแลจากราชสำนัก ข้าจึงได้รวบรวมเหล่าผู้คนที่ถูกกดขี่เหล่านี้และฝึกฝนวิชาอาคมให้แก่พวกเขา เพื่อที่จะปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ระทม กองทัพผ้าเหลืองของข้าได้ก่อการกบฏขึ้นทั่วทั้งแผ่นดิน การกบฏของข้าเป็นที่หวาดกลัวแก่เหล่าบรรดาขุนศึกและราชสำนักเป็นอย่างยิ่ง แต่แล้วข้าก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคภัยไข้เจ็บก่อนที่สงครามจะสิ้นสุด ทำให้กองทัพของข้าต้องแตกพ่ายในที่สุด แม้ว่าการกบฏของข้าจะล้มเหลว แต่เรื่องราวของข้าก็ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า เป็นผู้ที่กล้าหาญและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนที่ถูกกดขี่ในภายหลัง